ສະບາຍດີຍາມຄ່ຳຄືນຂອງວັນທີ ยี่สิบแปด นะพี่น้อง ยี่สิบแปด ธันวา สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ขอบเขตบ้านศรีบุญเฮืองเนาะ เมืองจันทบุรี นครหลวงเวียงจันทน์ เห็นเพิ่นข่าวว่าประตูไซสิมีการเปิดฟืนเปิดไฟ อ่า เกี่ยม countdown เนาะ สองพันยี่สิบหก นี่ เพิ่นว่าเป็นงานที่บ่เคยมีอยู่ไสมาก่อนเนาะ อยู่ใน อ่า ลาวเราว่าซั้นซะ เพิ่นว่าปีนี้นี่สิมีการจูดดอกไม้ไฟนะพี่น้อง อ่า การบินโดรน และที่สำคัญที่สุดเป็นไฮไลต์นี่ก็คือ การฉายรูปภาพใส่ฝาผนังประตูไชว่าซั้นซะเนาะ โอ้ เริ่มมีแสงแล้วเดะนี่ ขี่มานี่ก็ได้ ประตูไชยามค่ำคืนเนาะ เวลาประมาณสิบโมงปลายพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเวียงจันทน์เราช่วงนี้ อากาศประมาณ อ่า ยี่สิบองศาเนาะ ถือว่าเย็นเลยเดะ ยี่สิบองศาเซลเซียสเนาะพี่น้อง รถเที่ยวก็มีพอประมาณหนึ่ง ดึกแล้วก็รถก็บ่หลายละ โอ้ เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่เนาะ ทีมงานกราฟิกเพิ่นกำลังแต้มเส้นอยู่ ยังบ่หลับบ่นอนเดะทีมงานกราฟิกก็ดาย โอ้ คัก แต้มใส่ขนาดนะพี่น้อง ขนาดแล้วก็ เอ่อ สัดส่วน สัดส่วนของ อ่า สเกลต่างๆเนาะ โอ้ สู้ดีแล้วเนาะบัดนี้นะพี่น้อง โอ้ คัก ทีมงานนั่งท่าสายโปรเจคเตอร์อยู่นี่เนาะ ซุปเปอร์โปรเจคเตอร์ หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แม่นหยังน้อ บอกเลขบ่นี่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ จัดใหญ่ว่าซั่นเด้ปีนี้เนาะ สิมีบินโดรนเฮ็ดตัวอักษรนั่นนี่เองเนาะ เอ้า เบิ่งเป็นจั่งใด เดี๋ยวขี่โค้งให้เบิ่งเติมก่อนเนาะ กำนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะกำนี้ เฮ็ดแต่หน้าเดียวเนาะ หน้านี้แม่นรูปภาพพี่น้อง จอ แอล อี ดี เนาะ ประมาณ สองเมตรคูณสี่เมตรเลยนะประมาณนี้เนาะ สองคูณสาม สองคูณสี่นี่แหละ คำขอนี่เป็นบ่อนขายเครื่องเนาะ อ่า ร้านขายเครื่อง ลานกิจกรรม เบียร์ลาวเนาะ อ่า โลโก้ประเจออยู่หั้น สายแล้วบ่นี่ เบิ่งดู อืม เอ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสายนะพี่น้อง ติดตามนำกัน ประตูชัยบ้านเราเนาะ อนุสาวรีย์ในปัจจุบัน โอ้ งามหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ประตูชัยมื้อนี้นะ มีการสายรูปภาพใส่กำแพงฝาผนังประตูชัยเนาะ คัก ทีมงานกำลังจัดโปรแกรมอยู่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบห้าเนาะ เวลาสิบโมง ทีมงานเฮ็ดเวียกมาสามสี่มื้อแล้วเนาะ เนี่ยเครื่องฉายแสงโปรเจคเตอร์ใหญ่นะ ตั้งโคโลอยู่หั้น โอ้ คนมาเที่ยวก็หลายเนาะ ค่ำยังมีคนมาอยู่เดะนี่ เริ่มหกโมงครึ่งเป็นต้นไปเด้อแต่ละมื้อน่ะเนาะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด จะมีงานอยู่นี่ เพิ่นฉายใส่หน้าเดียวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่ได้ฉายใส่อ้อมเนาะ ฉายใส่ อ่า หน้าเทิง อ่า ลานใหญ่เลยเนาะ บ่รู้ว่าทั้งหน้าทั้งหลัง ประตูไชน่าจะบ่มีทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ น่าจะเป็นทิศ ทิศตะเวนออกตะเวนตกซี้นะเนาะ เพราะว่าสี่มุมมันคือกันเบิดเดะ เขาก็สิว่า อ่า คัก สถานีรถเมล์ บี อาร์ ที สถานีประตูไช คัก กำลังว่าสิเมือเนาะ เปลี่ยนสีใหม่ กำลังจัดเฉดสีอยู่ เนี่ยคันจำลองวัดประตูไชทาสีก็เป็นประมาณนี้เนาะ อืม ทาสีใส่นะ ทาสีตีไข่ เพิ่นว่าจะมีรูปภาพ ตัวอักษรนะพี่น้อง เออ รูปภาพดอกจำปาเกี่ยวเกี่ยวกับลาวเรา ลา ลาวเราหั้นแหละเนาะ อืม แล้วก็ <clears throat> ตัวอักษรนั่นนี่ซี้นะ เดี๋ยวบ่าวคำดึงภาพมาให้เบิ่งเด้อ จะเป็นประมาณใด เพราะว่า อั่น บ่าวคำก็บ่ได้มานั่งเฝ้าอยู่นี่เนาะ เห็นหัวหน้าจัดงานเพิ่นเอาลงว่าซั้นซะ อันนี้แม่นเพิ่นกำลังทดลองงานเนาะ เพราะมื้ออื่นนี่ก็สิเป็นมื้อเริ่มแล้วเดะ ว่า ว่าซั้นซะเนาะ ทดลองงานอยู่ ເອົາ ດຽວດຶງພາບເຂົ້າ ເຂົ້າໃຫ້ຊົມຢູ່ທ້າຍຄລິບນະພີ່ນ້ອງ ຕິດຕາມໄປນຳກັນ ສ່ວນບ່ອນຊ້າຍມື ມື້ອື່ນຊິ ຊິມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເພິ່ນຕຽມງານ ມີຮ້ານມີບູດຫຍັງແດ່ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະ ອ່ະ ຕິດຕາມເບິ່ງພາບນຳກັນ.